ช่างบ้านบ้านบานใจมาเยี่ยมชมครับถ้ำกระบอกครับนี่ครับวัดถ้ำกระบอกครับ นี่เลยครับพระพุทธรูปครับ แหมทำมาจากหินลาวาแล้วครับโอ้โหสวยงามครับ ดูเนาะโอ้โห สูงมากครับ หินลาวาภูเขาไฟนะ โอ้อลังการงานสร้าง ครับพุทธศาสนิกชนเนาะมาให้การ เคารพกราบไหว้ครับ โอ้แหงนคอตั้งบ่าเลยครับ นี่ครับวัดถ้ำกระบอกครับ พระนี่ก็มีชื่อนะ พระนวลจันทร์นะ โอ้ อลังการงานสร้างครับ โอ้วิวทิวทัศน์สวยงามอลังการครับ นี่เนาะ พระนวลจันทร์นะโอ้โหดูแล้ว จะมืดๆหน่อยเนาะสีมันดำ สาธุ โอ้สวยงามอลังการนะ เห็นกระบอกทำมาจากหินลาวานะ โอ้องค์ใหญ่ครับ มันเริ่มเทิ่มเลยเนี่ย โอ้ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงเนาะแดดค่อนข้างร้อน วัดถ้ำกระบอกเนาะแม่พุทธศาสนิกชนเนาะ ก็มา กราบไหว้บูชาเนาะมาขอพรนะ โอ้บรรยากาศครับ สวยงามตระการตานะ จัตุมาโล จันตสุโข กันตมาโน โอ้กระถางธูปผมอย่างใหญ่ครับ โสโสยัสสะ นิพพาลนะ โอ้เป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตเนาะ นี่ครับมีกงล้อธรรมจักรด้านนี้ อื้อหือแหงนคอตั้งบ่านะครับ ถ้ำกระบอกครับโอ้สวยงามการตาครับ มีพระพุทธรูปมากมายเลยเนาะ ลายล้อมหมด วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจครับพามาเยี่ยมชมเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าสีโทรศัพท์
โอ้
มันปรับแสงเองอ่ะมันมืดเลยอะ
เที่ยงครับ <laughs> ร้อน ครับแต่เป็นภาพที่สวยงาม เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีเนาะที่นี่ขึ้นชื่อ โอ้ย้อนแสง แหมมีพุทธรูป สี่ทิศเลยครับ เป็นปางต่างๆเนาะ นี่ครับภายในถ้ำกระบอกครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังเนาะมีอะไรเนาะ เนี่ยเขาซอกนี้เลย โอ้วัดถ้ำกระบอกครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะกว้างใหญ่ครับ นี่ครับมีศาลา มีพระอุโบสถครับนั่นนะครับ กำลังดำเนินการก่อสร้าง นี่ครับภายในวัด โอ้กว้างขวางครับกว้างใหญ่ วัดถ้ำกระบอกเนาะ โอ้ยิ่งใหญ่ครับนี่ครับยิ่งใหญ่ สัน ทะตะ ละทัง ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเนาะ สวยงามครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยนะ ตรงนี้ก็ มีการดำเนินการก่อสร้างครับ ไม่รู้ว่าเป็นสถานที่ประดิษฐ์ อะไรเนาะ โหบันไดอลังการงานสร้าง นั่นนะครับ แม่นี่ครับภูเขาหินครับสวยๆครับ ภายในวัดถ้ำกระบอกเนาะ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นพอสมควรครับ ก็จะเดินรอบแล้วเนาะสี่ทิศแล้วครับ โอ้โหนี่ก็เป็นกงล้อธรรมจักร ใหญ่โตมโหฬารแล้วครับ ชาญชลาอุ อุชาลีนะอุสาลีหรือชาลี เขาเล่นหางนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสอสลา หรือชอช้างนะ น่าจะเป็น สอสลาสอฤาษี โอ้สวยๆครับนั่นเลยครับ อลังการครับ พุทธศาสนิกชนก็มาเยี่ยมชมมากมายครับ เยี่ยมเลยครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มา เยี่ยมชมวัดถ้ำกระบอกครับขึ้นชื่อลือชาเนาะสมัยก่อน เอ่อผมจำได้ก็มีวงดนตรีเนาะวงเนาะที่ดังมากชื่อวงมุจลินเนาะ อืมดังจริงๆเลย วัดถ้ำกระบอก แม่สวยงาม